สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า พี่น้อง สิ พาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำตกเนื้อเนาะค่ะแต่ว่าบ่เนื้อบ่ติดมันดอกจ้าพี่น้องจ้าเนื้อธรรมดาเนาะ ลูกซื้อมาให้ บ่ติดมันเลยจ้าพี่น้องจ้า เนื้อแบบ เนื้อแบบล้วนๆเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดน้ำตกเนาะค่ะ ลูกก็บ่ค่อยกินมันก็เลยซื้อมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาสิหั่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้า เอาบ่หลายเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าข้อยกินผู้เดียวเนาะ ค่อยกินคนเดียว นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็สองตอนเนาะสองชิ้นก็กินไม่หมดแล้วพี่น้องเอ๋ย เนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปย่าง เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่จักหน่อยเนาะค่ะพอให้มันแบบ อ่ามีน้ำมันในจักนิดนึงนะพี่น้อง อันนี้เก็บไว้ ทำน้ำตก กินผู้เดียวมันก็กินบ่ได้หลายดอกจ้ะพี่น้องจ้า เนาะ กินได้หลายคนของม่วนจังแซ่บเนาะพี่น้อง ได้จ้ะมาหาเต่าพี่น้องไปนี่ มาหาตะละเรา ปรับกล่องค่ะพี่น้อง ปรับกล่องจักหน่อยเนาะพี่น้อง ขอสิท่าน้ำมันจักหน่อยพี่น้องจ้า จักนิดนึงละเพราะว่ามันแห้งถ้ามันแห้งเกินไปมันก็จะบ่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวถอยออกมาก่อนค่ะพี่น้อง อ่ะเนาะค่ะ เปิดไฟให้แห้งเอาฝาปิดไว้จักหน่อยละ ว่าค่ะพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้อง ออกจากเตาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ซับเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ให้มันสุกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่สักก่อนนะคะพี่น้อง เสียดายบ่มีบักม่วง บ่มีบักบักม่วงใส่ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่เขาสิใส่บักนาวเอา ก้อยใส่แอะ ก้อยใส่มะม่วงแซ่บใส่บักม่วงแซ่บนะพี่น้องเนาะใส่มะม่วงอร่อย อืมเขาก็สิฟัก ฟักมุนๆเด้อพี่น้อง เออค่อยฟักก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องจะซ้ำนี่ก็ได้หลายเด้อ สำหรับกินคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวเขาสิหั่นหอมหั่นหั่นพวกเครื่องหอมก่อนค่ะจ้ะพี่น้อง ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ เนาะค่ะ พริกป่นเนาะค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่น อืมข้าวคั่วเบิดเลยค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิได้คั่วข้าวคั่วไหม ใส่ประมาณนี้ เบิดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสิคั่วใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง ใส่แนวแซ่บลงไป หนึ่งบวงนะคะ ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลา ข้นค่ะพี่น้อง ใส่อันนี้ลงไปพี่น้องนี่แนวแซ่บข่อย เขาไปใส่บักนาวด้วยค่ะ ข่อยมักขมๆพี่น้อง ข่อยชอบขมๆนี่ ข่อยซอยไว้นี่เครื่องหอม คนเลยค่ะพี่น้อง แซ่บพิจารณาพี่น้องจ้า มาได้พี่น้องข่อยสิแบบ อ่าเฮ็ดแบบให้มันเข้ากันคักๆพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องข่อยสิเอาอันนี้เนาะ ขยำเอาพี่น้องให้จังเข้า มันจังเข้ากันนะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้เสียดายว่ามีอัน ถ้าเป็นบักม่วงก็บ่ได้ใส่ก็บ่ใส่บีแต่แต่ว่าข่อยเห็นบ่ใส่มันไปตัดกันบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เดี๋ยวข่อยซีมมันก็เด้อพี่น้องเด้อ ซีมน้ำถุงยาง อืมพี่น้อง มันขมปานใดจ้ะ ขอขมอีกหน่อยจังหน่อย อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดพอแล้วล่ะ น้ำปลาจังหน่อยนะพี่น้อง แซ่บบาดนี่ กินแซ่บออกมาแล้วพี่น้อง เนาะ ใส่จานเก่าเพิ่นนี่แหละพี่น้องจ้า อืม เด็ดอันนี้ใส่จักหน่อยเนาะ ใบสะระแหน่จ้ะพี่น้อง ก้อยเนาะค่ะพี่น้อง เรียบร้อย อ่าพี่น้องไปกินน้ำกันบานนี้นะจ๊ะ พี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วก็กินทำต่อพี่น้องจ้า เสร็จสับเรียบร้อยค่ะก้อยพี่น้องจ้าไปไปรับประทานน้ำกันเนาะ ค่ะพี่น้อง กล่องโบโฟกัส ไปเลยจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องที่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนเนาะค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ